ตอน เมืองต้องคำสาป
มาด้วยสิ
เร็วๆสิ
ฮะ
เร็วๆ
เร็วๆเข้าที่เร็วๆอุ้ยรอบ้างสิโถ่จะรีบไปไหนเล่า
ช้าอยู่นั่นแหละ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะ เออ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
จะไปไหนเล่ามานี่
อย่านะ
มาหน่อย เฮ้ย หนีไม่พ้นแล้วนะ นี่นี่ ริดมากแล้วเหรอฮะนี่ ชอบทำให้เหนื่อย
หยุดนะ
จะไปไหนเฮ้ยเอาเฮ้ยยุ่งอะไรด้วยล่ะ
อย่าขัดขืนนะ
เฮ้ย บ้าปล่อยนะปล่อยสิ
โอ้ยตื่นเต้นน่าดูเลย
ดูนั่นเด้รถพอยเตอร์ของหน่วยพิทักษ์อุลตร้าน่ะ
เย้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุลตร้า เวียนนาครับ
ฮิโรชิคุณพ่อเธอแย่แล้วล่ะมากับเราเร็วเข้า
โอ้ยยอดเลยเนาะ แล้วไม่ออกมา เนาะ คุณพ่อผมเป็นไรไปเหรอครับ
เครื่องบินที่คุณพ่อเธอ เครื่องบินที่เขา
น่าเสียดายนะสายการบินญี่ปุ่นต้องขาดนักบินฝีมือดีไปอีกคนหนึ่งแล้วนะเสียดายจริงๆเลย
ใช่ ที่แย่กว่านั้นคือผู้โดยสาร130 คนนะสิตายเรียบเลย
ฉันไม่ได้เชื่อเรื่องโชคลางหรอกนะคะ แต่ลองคิดดูสิ เรื่องร้ายๆช่วงนี้เกิดขึ้นกับคนในเมืองเราทั้งนั้นเลย
นั่นสิ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะจำที่รถไฟชนกันอาทิตย์ก่อนได้ไหมคนขับก็เป็นคนจากเมืองนี้เหมือนกันนะ
ผมเคยเปิดบริษัทแท็กซี่นะ
แล้วไง
จะเจอคดีอุบัติเหตุถึง30 คดีก็เลยต้องปิดกิจการไป
ถึงขนาดนั้นเชียว
คนที่นี่นะ
คือทำต่อแย่แน่
นั่นสิ
มันทำแล้วมันไม่รุ่ง
ใช่
คนที่นี่ทั้งนั้นเลย
แย่จริงๆนะคะ
ใช่
รับทราบ หัวหน้าคะ ฟุรุฮาชิกับโซงะกำลังลาดตระเวนแถวไฮเวย์3ค่ะ อีก30 นาทีจะกลับมา
ไฮเวย์3เหรอ ก็ถ้าถามคิดเอาว่าโจ คุณอาเธอร์ที่เสียไปก็อยู่ที่เมืองนี้นี่
หัวหน้าคะ เรื่องนี้ฉันขอเถอะค่ะ
จริงสิฉันรับปากแล้วเนี่ยว่าจะไม่พูดน่ะ ขอโทษเลยนะ อาบุรีคุณ
ใจ
นี่เงินทอน
ขอเวลาสู่สักแป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ยยิงมั่วเลยดิ เราไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่อง
เขาลองช่วยแล้ว
พ่อ
บ้าจะไปด่ามันนี่
เอา
ไปเลยไปเลย
อยู่ดีๆมายิงกันได้ยังไงเนี่ย
ก็มันบ้าน่ะ
นี่ วางอาวุธซะ ไม่งั้นยิงนะ เฮ้ยหน่อยนี่จะบ้า อุ้ย โดนแล้ว
อ่าฮะ อะไร
เฮ้ยเนี่ย
ไอ้ปล่อย
อยู่เฉยๆ
ปล่อยฉัน
จับฉันดีๆ
ปล่อยฉันปล่อย
เฮ้ย เดี๋ยว
ปล่อยเซ่ปล่อย ปล่อยปล่อยฉันปล่อย ปล่อยเซ่ปล่อยฉัน
ล็อกล็อก
ปล่อย
อ้าวอ้าว รู้ไหมว่าเขาได้อาวุธมาจากไหนอะครับ เขา ขโมยมาจากร้านขายปืนห่างจากที่นั่นไม่กี่ร้อยเมตร ตามที่คนขายพูดปกติแล้วเขาจะชอบไปที่นั่นชอบคุยเกี่ยวกับเรื่องปืนครับ แต่จู่ๆวันนี้ก็เกิดบ้าขึ้นมาแล้วขโมยปืนไปยิงแบบบ้าคลั่งครับ
เขาเป็นคนก้าวร้าวหรือเปล่า
ไม่นะครับปกติเขาเป็นคนสุภาพอะ
อดทนหน่อยยังไกลหัวใจนะ
รู้ที่ทำงานกับที่อยู่ของเขาไหม ครับ เขาเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาอาศัยอยู่ที่คิตากาวะโจครับ
เบอร์นี้อีกแล้ว อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ต้องมีเบื้องหลังอะไรแน่ ส่งฮะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อยู่สถานีตำรวจเขต4อ้าว จะทำอะไรของเขาอ่ะ
ตั้งแต่จับตัวมาเขาก็หลับมาตลอด2 ชั่วโมงเพิ่งตื่นเมื่อครู่นี่เอง ตอนนี้เรากำลังสอบปากคำคุณสนใจไหมล่ะ
ครับ
รอสักครู่นะ
เข้าใจแล้วเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ผมน่ะไม่อยากจะเชื่อเลยเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไป
เป็นความจริงนะครับ เรื่องน่ากลัวแบบนั้นผมจะทำได้ยังไง
อย่ามาไกลนะ นี่ นายจำเครื่องแบบนี้ได้ไหม นายน่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่ฟุรุฮาชิแห่งหน่วยพิทักษ์อุลตราบาดเจ็บ
ผมไม่รู้ เรื่องเลยจริงๆ
ก็ได้ งั้นเรามาคุยเรื่องที่ค้างเอาไว้ หลังจากกินอาหารเช้าแล้วนายทำอะไรต่อไป
พอดีเป็นวันอาทิตย์ผมก็เลยออกจากบ้านจะไปดูหนัง
ประมาณกี่โมง
ประมาณ10 โมงเช้าครับ ผมซื้อหนังสือพิมพ์กับบุหรี่
ซื้อหนังสือพิมพ์ที่ไหน
ที่หน้าสถานีครับ
บุหรี่เหรอ
ที่ตู้อัตโนมัติหน้าสถานีครับ แล้ว ผมก็เห็นว่าหนังยังไม่เริ่ม ก็เลยแวะไปที่ร้านขายปืน
ฝีมือใคร ออกมานะ แกเป็นใคร แสดงตัวออกมาสิ
โนโรบิชิแดน ไม่สิอุลตร้าเซเว่น จงอย่าขัดขวางงานของเรา นี่เป็นคำสั่ง จงวางมือซะเดี๋ยวนี้ สำหรับพวกเราแล้วการกำจัดแกไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่เห็นแก่ที่เราเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันขอเตือนแกอีกครั้งหนึ่ง จงอย่าเข้ามาใกล้เมืองคิตังาวาโจอีกอุลตร้าเซเว่น อย่าเข้ามาใกล้เมืองนี้
นึกแล้วเชียว ว่าแต่พวกมันต้องการอะไรกันแน่ บอกแล้วไง ว่าอย่าฝืนเนี่ย
ไม่เป็นไรนะอยู่ห้องพยาบาลฟังนาบ่นจนเมื่อยหูละขอพักสูบบุหรี่บ้างสิ
งั้นก็ตามสบายเถอะนะเดี๋ยวชงกาแฟมาให้ อ่ะได้แล้ว
อ้าว
เป็นไร
อะไรอ่ะ
ช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อย
หยุดก่อนหยุดก่อน
ใจเย็นใจเย็น
อะไรใจเย็นนะใจเย็น
หยุดดิ
ให้หยุดเซ่หยุด
ยังไง เร็ว
รุชิสงบสติอารมณ์หน่อยอะไรเนี่ย
จับไว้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 
ใจเย็นหน่อยสิ
นี่ โอ้ได้ผล
โอ้โห
โอ้โหนี่ไม่หยุดแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้โห
ฤทธิ์เยอะจัง
สองโป๊กหลับเลย
รุชิ เป็นอะไรไปอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น แปลกนะ
เอาละ พาไปที่ห้องพยาบาลนะครับ
ไป
เป็นไงแดนไหวไหม
ไหวครับ
รุชิเป็นไงบ้างอ่ะ หลับไปแล้วครับ งั้นเหรอ ตกใจหมดเลยเหมือนผู้ชายคนที่ถือปืนคลุ้มคลั่งคนนั้นเลยอ่ะ
นะครับ ผมคิดว่าลักษณะแบบนี้ มันเหมือนอาการหลอนจากการเมายาเลยนะครับ ส่งละ
ฮะ ระวังส่งละเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะส่งละ
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าเลยนะ
เฮ้ย
อย่าเลย
เฮ้ยบ้าไปแล้วเหรอ
จะว่าเร็วส่งละ เฮ้ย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  ส่งละ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย ส่งละ
วะ
รีบพามาสิ
อะไร
ผมไม่เข้าใจเลย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
หัวหน้าครับ ทั้งทรงงะและฟูรุฮาชิ ต่างก็สูบบุหรี่ซองนี้เหมือนกันครับ
นี่อะไรเนี่ย
นี่แหละครับต้นเหตุละ
ดีละ ส่งไปตรวจที่แลบ
ฟูรุฮาชิ ตื่นสิ ตื่น บอกหน่อยเลยว่าซื้อบุหรี่ไปจากไหนอะฟูรุฮาชิ
แดนไม่มีประโยชน์หรอก เพราะเขาอยู่ในขั้นโคม่านะ
สงะ เฮ้ย บ้าชะมัดเลยทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ อ๋อจริงสิ แอนนามากับผมหน่อย
บุหรี่เหรอคะ ใช่ค่ะสามีดิฉันสูบบุหรี่จัดมากเลยค่ะ
เขาซื้อบุหรี่ที่ไหนพอจะทราบไหมครับ
ก็คงในเมืองนั่นแหละค่ะ
วันก่อนเกิดเหตุล่ะคะ คุณอาต้องซื้อจากร้านใดร้านหนึ่งในเมืองแน่เลยค่ะ
แม่ครับผมรู้ครับ
ฮะฮิโรชิจริงเหรอ
ก็ผมไปซื้อด้วยกันกับคุณพ่อนี่ครับผมจำได้ ใช่ละเช้าวันนั้นน่ะเขาออกไปเดินเล่นกับฮิโรชินะคะ
หนู พ่อหนูซื้อจากร้านไหน
ตอนนั้นน่ะเช้ามากเลยร้านค้ายังไม่เปิดเลยล่ะครับ
งั้นพ่อจะซื้อที่ไหนล่ะ
ก็ที่ตู้อัตโนมัติหน้าสถานีไงครับ
บุหรี่ล่ะ
ที่ตู้อัตโนมัติหน้าสถานี
ตู้อัตโนมัติหน้าสถานี ไม่ผิดนะไอ้นะไปเถอะ ขายหมดแล้ว
เรามาช้าไป
ไม่หรอก เดี๋ยวต้องมีคนมาเติมตู้อีก ไปหาที่รอกันดีกว่านะ เจ้าหน้าที่สถานีอวกาศ V3 เคยนำเมล็ดพืชสีแดงกลับมาจากดาววาย มันเหมือนกับของสิ่งนี้มาก แน่นอนว่าไม่มีบนโลกเรา
แล้วก็ถ้ากินเข้าไป ผลจะเป็นยังไงอ่ะ
ถ้ากินเข้าไป ก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้ และชอบใช้ความรุนแรง
ควบคุมตัวเองไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ อารมณ์จะฉุนเฉียวไม่มีเหตุผลและเห็นทุกคนที่อยู่ตรงหน้าเป็นศัตรูไปหมด ถ้าใส่ไว้ในบุหรี่ อันตรายของมันคงไม่ต้องพูดถึงแน่ เพราะมนุษย์ที่สูบบุหรี่ มีตั้งกว่าครึ่งโลกนะครับ
เอาเมื่อกี้ แจ้งเรื่องเมล็ดนี่ให้แดนรู้ด้วยนะ
ครับ
คุณอาของเธอ มือปืนคลั่ง รวมทั้งคนในเมืองนี้ ต่างก็ตกเป็นเหยื่อของเมล็ดพืชสีแดงนั่นนะ
คุณอาน่าสงสารเขาเป็นคนน่ารักมากและฉันก็รักท่านมากด้วยอะค่ะ
มาแล้ว ตามรถตู้นั้นไป แดนเรียกหน่วยพิทักษ์อุลตร้า
ที่นี่หน่วยพิทักษ์อุลตร้า
หัวหน้าครับ ส่งคนมาจัดการตู้ขายบุหรี่อัตโนมัติที่หน้าสถานีคิตากาวะโจทีครับมันเป็นบุหรี่ที่มีพิษครับ
หน้าสถานีใช่ไหมเข้าใจละ
และช่วยแจ้งชาวเมืองคิตากาวะโจไม่สูบบุหรี่ที่ซื้อจากตู้นั้นด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นต้องเกิดเหตุร้ายแน่แล้วครับ
ตกลง แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอะ
ผมกับแอนนากำลังไล่ตามคนร้ายอยู่ครับ
หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุริชิ สุระ
ไอ้นะคุณรออยู่นี่นะ
เข้าไปคนเดียวจะไหวเหรอ
ถ้ามีอะไรผมจะแจ้งที่หน่วยเอง
ทราบแล้วค่ะ
อ๋อ ฮะ
ยินดีต้อนรับอุลตร้าเซเว่นผมรอการมาของคุณอยู่พอดี
ว่าไงนะ
ผมดีใจจริงๆทำไมคุณไม่พาแอนนาขึ้นมาด้วยล่ะฮะ
แผลก็แกถูกทำลายแล้ว ยอมแพ้ซะเถอะ
<laughs> การทดลองของเราประสบความสำเร็จต่างหากเล่า
ทดลองเหรอ
ถูกต้องแล้วเรารู้แล้วว่าเมล็ดพืชสีแดงทำอะไรกับสมองกระจิตริดของมนุษย์ได้บ้าง ผมจะบอกให้นะ เราสังเกตเห็นว่าพวกมนุษย์ชอบทำอะไรตามกฎและมักจะไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน การจะทำลายล้างโลกมนุษย์ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเลยแค่ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแค่นี้พวกมนุษย์ก็จะหันมาฆ่ากันเองจนสิ้นโลกเป็นยังไงไอเดียแจ๋วมาก
ไม่มีทางตราบใดที่มีหน่วยพิทักษ์อุลตราอยู่
หน่วยพิทักษ์อุลตร้าเหรอ คนที่เรากลัวก็คืออุลตร้าเซเว่นเท่านั้นละ กลับไปอวกาศซะดีๆเถอะ จะได้ไม่ต้องขวางทางเรายังไง
ฮะ เฮ้ย
แอนนาเรียกหน่วยพิทักษ์แอนนาเรียกหน่วยพิทักษ์ แอนนาเรียกหน่วยพิทักษ์
ที่นี่หน่วยพิทักษ์ ว่าไงนะ อพาร์ตเมนต์เป็นยานอวกาศเหรอ แดนอยู่ในนั้นใช่ไหม เข้าใจละหัวหน้าครับ อุลตร้าฮอกวัน stand by
ฮะ
ไปดูลูกเด็กของฉันบ้างนะ
และแล้วแผนการยึดครองโลกของดาวเมทรอนก็ล้มเหลวลงอีกตามเคย ที่มนุษย์เราหันมาไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ก็เพราะมนุษย์ต่างดาวแท้ๆแต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ไกลแสนไกลมากๆ เอ๊ะ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะตอนนี้โลกเรา ยังไม่เป็นที่หมายปองของมนุษย์ต่างดาวมากขนาดนั้นน่ะสิ วางใจเถอะนะ